สวัสดีครับ พบกับผมทนายเท่นะครับ ทนายที่ชื่นชอบในการทำคดีอุบัติเหตุจราจรและ การประกันภัยรถยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมมีหัวข้อ ที่จะมาพูดให้เราฟังนะครับว่าทำไมรถที่อยู่ในระหว่างการเช่าซื้อ หรืออยู่ในระหว่างการผ่อนชำระถึงต้องมีการเอาประกันภัยประเภทหนึ่ง นะครับ แล้วใครจะเป็นผู้รับผลประโยชน์ตามสัญญาประกันภัย อย่างนี้ครับ เมื่อเรา ไปออกรถหรือเช่าซื้อรถมาสักคันหนึ่งเนี่ยนะครับ ไฟแนนซ์ไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือบริษัททั่วไปจะบังคับให้เราเนี่ยทำสัญญาประกันภัยอยู่2ฉบับหรือ2ประเภท อันแรกนะครับเราเรียกกันว่าสัญญาประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อในลักษณะเป็นการประกันภัยกลุ่ม โดยสัญญาประกันภัยประเภทนี้นะครับก็คือเมื่อ ผู้เช่าซื้อ นะครับ ถึงแก่ความตายบริษัทประกันชีวิต จะมาปิดหนี้ รถที่เช่าซื้ออยู่ให้กับผู้ให้เช่าซื้อ แล้วทายาทผู้เช่าซื้อก็จะได้กรรมสิทธิ์ในรถยนต์ที่เช่าซื้อนี้ นะครับอันนี้คือสัญญาประกันชีวิตกับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะถูกบังคับให้ทำอยู่เสมอนะครับก็คือสัญญาประกันภัย รถยนต์ภาคสมัครใจประเภทหนึ่ง เหตุใดนะครับถึงมีการ บังคับให้มีการทำสัญญาประกันภัยประเภทหนึ่ง ประการแรกครับเป็นข้อตกลงที่เขาจะระบุ ไว้ในสัญญาเช่าซื้อเลยนะครับผมขอยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นสัญญาเช่าซื้อของ ธนาคารแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งผมดูแลใน บริษัททั่วๆไปที่เป็นไฟแนนซ์ก็จะมีข้อสัญญาทำนองเดียวกันเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตเป็นรูปภาพให้ท่านดูนะครับ ข้อสัญญาจะประมาณนี้นะครับ จะมีข้อตกลงระหว่างผู้เช่าซื้อกับผู้ให้เช่าซื้อว่านะครับ ผู้เช่าซื้อสัญญาว่าจะทำประกันภัยรถยนต์ประเภทหนึ่ง คุ้มครองภัยทุกชนิด และประกันภัยตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถพ.ศ. 2535 กับผู้รับประกันภัย โดยผู้เช่าซื้อ เป็นผู้ชำระเบี้ยประกันภัยในทันทีที่ทำสัญญานี้ และตกลงว่าจะทำประกันภัยตลอดไปจนกว่ากรรมสิทธิ์ในรถจะตกเป็นของผู้เช่าซื้อ โดยกำหนดให้มีวงเงินเอาประกันภัย จำนวนไม่น้อยกว่าค่าเช่าซื้อที่ยังไม่ชำระตามสัญญานี้ และจะต้องไม่มีข้อจำกัดสิทธิ์ใดๆโดยระบุให้เจ้าของเป็นผู้รับประโยชน์และเป็นผู้เก็บรักษากรมธรรม์ ทั้งนี้โดยผู้เช่าซื้อในฐานะ ผู้เอาประกันภัยจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในกรมธรรม์อย่างเคร่งครัด ในกรณีที่รถเสียหายหรือสูญหาย แม้จะเกิดขึ้นในระหว่างรถอยู่ในความครอบครองของบุคคลใดๆไม่ว่าผู้รับประกันภัยหรือบุคคลใดๆจะซ่อมแซมหรือชดใช้ค่าเสียหายให้เพียงใด ผู้เช่าซื้อยังคงต้องรับผิด ต่อเจ้าของตามสัญญานี้นะครับสรุปหลักง่ายๆนะครับ ข้อตกลงในสัญญาเช่าซื้อระหว่างผู้เช่าซื้อกับผู้ให้เช่าซื้อเนี่ย ผู้ให้เช่าซื้อจะบังคับให้เราทำสัญญาประกันภัยประเภทหนึ่งไว้ โดยจะต้องระบุให้ผู้เช่าซื้อเป็นผู้รับผลประโยชน์ นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปก็คือว่า เมื่อข้อตกลงตามสัญญาประกันภัยเป็นเช่นนี้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ผู้เอาประกันภัยซึ่งเป็นผู้เช่าซื้อเนี่ยเมื่อมีการซื้อประกันภัยรถยนต์ประเภทหนึ่งนะครับในตารางกรมธรรม์ประกันภัยนะครับในตารางกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ย ในรายการที่3นะครับผู้รับประโยชน์ จะต้องมีการระบุนะครับ ผู้ให้เช่าซื้อซึ่งอาจจะเป็นธนาคารหรืออาจจะเป็นบริษัทไฟแนนซ์ก็ได้นะครับเป็นผู้รับผลประโยชน์ตามสัญญาประกันภัยนี้ถ้าหากรถสูญหาย หรือรถเสียหายสิ้นเชิงนะครับบริษัทผู้รับประกันภัย จะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ ผู้รับประโยชน์ก่อนนะครับส่วนที่เหลือถึงจะตกมาเป็นของผู้เช่าซื้อซึ่งเป็นผู้เอาประกันภัยนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อพูดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมอยากจะพูดต่อในเรื่องของ ผู้รับประโยชน์ตามสัญญา ประกันภัย ตามกรมธรรม์ ประกันภัยรถยนต์นะครับว่าคือโดยทั่วไปนะครับเราจะเห็นกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์เนี่ยนะครับ รูปแบบประมาณนี้นะครับถ้าหากรถ ที่อยู่ในระหว่างการเช่าซื้อนะครับในช่องผู้รับประโยชน์เนี่ย จะระบุเป็น ผู้ให้เช่าซื้อนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่ผ่อนชำระจนหมดแล้วนะครับบุคคลธรรมดาเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ ในช่องของผู้รับประโยชน์เนี่ย อาจจะมีการระบุ หรือไม่ระบุผู้รับประโยชน์ก็ได้ ในกรณีที่มีการระบุผู้รับผลประโยชน์ไว้นะครับผู้รับผลประโยชน์ก็จะเป็นคนคนนั้นนะครับแต่ในกรณีที่ไม่มีการระบุผู้รับผลประโยชน์ไว้ ในกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์ ผู้รับผลประโยชน์ก็คือผู้เอาประกันภัยนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับ พูดต่อว่า ในกรณีที่ กรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์มีการระบุชื่อผู้เอาประกันภัยมีการระบุชื่อ ผู้รับประโยชน์ไว้ซึ่งอาจจะเป็นบริษัทไฟแนนซ์เป็นธนาคารหรือเป็นชื่อของบุคคลธรรมดาทั่วไป สัญญาตรงนี้นะครับที่มีการระบุไว้เนี่ยนะครับเราเรียกกันว่าสัญญาเพื่อประโยชน์บุคคลภายนอก นะครับ ธนาคารบริษัทไฟแนนซ์หรือบุคคลที่ระบุชื่อไว้ ในฐานะเป็นผู้รับผลประโยชน์ สิทธิ์ของเขาจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการแสดงเจตนาเข้าถือเอา ประโยชน์จาก สัญญาประกันภัยรถยนต์ฉบับนั้นๆนะครับ ซึ่งหากยังไม่ได้มีการถือเอาประโยชน์จากสัญญาประกันภัย สิทธิ์ของเขาก็จะยังไม่เกิดนะครับ การถือเอาประโยชน์จากสัญญาประกันภัย ทำได้อย่างไรนะครับ เช่น กรณียกตัวอย่างว่า ถ้าหากรถที่เช่าซื้อมานะครับ ผู้เอาประกันภัยซึ่งเป็นผู้เช่าซื้อเนี่ยนำไปใช้ตามปกติ ต่อมารถยนต์คันนั้นถูกลักทรัพย์ ถูกลักไปแล้วกัน ถูกลักไป แล้วผู้รับประโยชน์ซึ่งเป็นธนาคารไฟแนนซ์หรือบุคคลทั่วไปเนี่ยนะครับ ที่มีชื่อเป็นผู้รับประโยชน์เนี่ยมีการเรียกร้องนะครับ ยื่นเอกสารขอเคลมค่าสินไหมทดแทนจากบริษัทประกันภัย อย่างนี้เราเรียกว่ามีการแสดงเจตนาเข้าถือเอาประโยชน์ตามสัญญาประกันภัยแล้วนะครับ มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับ สัญญาเช่าซื้อกับสัญญาประกันภัย เป็นสัญญาคนละฉบับแยกต่างหากจากกันนะครับ การผิดสัญญาประเภทหนึ่ง นะครับ อย่างเช่นการผิดสัญญาเช่าซื้อ ไม่ถือเป็นเหตุให้สัญญาประกันภัยระงับไป ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าหากรถเราที่อยู่ระหว่างการเช่าซื้อเนี่ยนะครับ เราผิดนัดในการผ่อนชำระ 3 งวดติดแล้วนะครับ ได้รับหนังสือบอกกล่าวยกเลิกสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ บริษัทไฟแนนซ์มายึดรถไป อย่างนี้นะครับเราผิดสัญญาเช่าซื้อ แต่กรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์นะครับ หรือสัญญาประกันภัยรถยนต์เนี่ยยังไม่สิ้นสุดลงนะครับ เป็นคนละเรื่องกันนะครับ เป็นสัญญาคนละฉบับ การผิดสัญญาประเภทหนึ่ง ไม่ถือเป็นเหตุให้สัญญาอีกประเภทหนึ่งระงับไปด้วย นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ผมจะมาพูดนะและนำเสนอในประเด็นหัวข้อที่ว่าถ้าหาก รถยนต์ที่เช่าซื้อมาเนี่ยนะครับ เราผิดสัญญาเช่าซื้อ แล้วบริษัทไฟแนนซ์มายึดรถไป หรือเป็นกรณีที่ว่าเราผ่อนชำระค่าเช่าซื้อไม่ไหว เราก็เลยเอารถยนต์ไปคืนให้กับบริษัทไฟแนนซ์ อย่างนี้นะครับ สัญญาประกันภัยรถยนต์ และพรบจะสิ้นสุดหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ